อาจารย์ครับ อาจารย์มองว่าอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงของการเข็นให้มีพรบสุราก้าวหน้าโดยพรรคก้าวไกลครับ
เดี๋ยวทำความเข้าใจกันตามว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะ
อืม
ผมเข้าใจว่าพรบนี้มันหมายถึงการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของชาวบ้านใช่ไหม
อือหือ
ใช่เปล่านะ
ใช่ครับอืม
ถ้าใช่ก็แปลว่า มัน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันมีสามประเภทใช่ไหมคือเหล้า
อืม
ไวน์และเบียร์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันครอบคลุมสามอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
อืม
นะมันคงจะไปกับเหล้าขาวเหล้า40
อืม
ดีกรีไม่ใช่ทำนองนั้นอย่างเดียวเนาะ มันคงหมายถึงว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดแหละ
อืม ครับ
นะ อันนี้พอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเนี่ยนะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ้านเราเนี่ยนะ ประเภทที่เป็นทางการ ก็จะมีเหล้าดีกรีต่างๆเช่นเหล้ายี่ขาว28ดีกรี
อืม
เหล้าเชียงชุนเหล้าแม่โขง40ดีกรีพวกนี้นะ
อืม
แต่เหล้าที่ไม่เป็นทางการที่ชาวบ้านเขาผลิตกันอยู่เลยนะ มันก็จะมีพวกเบียร์สด
อืม
กับ
อืม
เหล้าอุ และกระแช่
อืม
เหล้าอุที่ก็คือสาโท
ครับ
กระแช่คือน้ำตาลเมา
อืม
อันนี้ชาวบ้านเขาก็แอบผลิตกันอยู่
อืม
คราวนี้ จริงๆสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่โบราณมาผมเป็นคนบ้านนอกนะ
อืม
เติบโตมาจากท้องไร่ท้องนา
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิถีชุมชน
ครับ
มันเป็นวิถีชุมชน เราอยู่บ้านนอกบ้านนาเนี่ยเราทำสิ่งเหล่านี้กินกันเนี่ยนะ ถ้าในทางเศรษฐศาสตร์
อืม
มันมีประโยชน์มาก
อืม
นะ เพราะว่าวิถีชุมชนพวกนี้มันส่งเสริมวิถีชุมชนนะครับ
ครับ
เช่นว่าเวลาเรา เอาแรงกันนะ
อืม
บ้านผมเนี่ยข้าวมันสุกแล้วเนี่ยมันเกี่ยวครอบครัวนี้มีพ่อแม่กับลูก2 คน4 คนมันเกี่ยวไม่ทันหรอกก็ต้องไปออกปาก
อืม
บ้านแบบนี้ออกแขกนะไปเรียกแขกมาช่วยนะไป9
อืม
คน 10 คน 20 คน
อืม
เพราะเมื่อเขามาเอาแรงกับเราเนี่ยเราต้องเลี้ยงดูเขานะอาหารการกินนะ
อืม อืม
อาหารการกินเนี่ยตอนนี้อาหารการกินระบบชุมชนเนี่ย มันต้องพึ่งการทำเองครับ เช่นว่าขนมก็ทำเองนะอาหารก็ทำเองนะเครื่องดื่มก็ทำเอง
ครับ อืม อืม
ถ้าไม่ทำเองก็ไม่คุ้มครับ
อืม
รอยต่อระหว่างชุมชนนี่นะกับระบบทุนนี่นะ
ครับ
เราก็พิสูจน์แล้วงานวิจัยของผมเมื่อปี28ครับพบชัดเจนนะ ว่าในเมื่อวิถีชุมชนมันไปสู่เศรษฐกิจตลาดเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ปรากฏว่าการใช้วิถีชุมชนมาเอาแรงกันไม่คุ้มครับ
อืม
เพราะพอเป็นวิถีชุมชนแบบนี้สมัยนี้นะ ไก่มันก็ถูกล้างพันธุ์หมดต้องกินไก่เล้าจากบริษัท
อืม
ไข่ก็ไม่มีแล้วในบ้านเนี่ยต้องซื้อจากบริษัท
อืม
เหล้าต้องซื้อจากบริษัทอาหารทุกที่ต้องซื้อบริษัทหมดเพื่อไปปรุงนะ
อืม
พบว่าการซื้อทุกชนิดไปปรุงเพื่อเลี้ยงคนนี่นะ
อืม
มันหนักกว่าค่าจ้างครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิถีชุมชนถูกทำลายหมดเลย
อืม
นะแต่ถ้าเดิมมาเนี่ยทุกอย่างเราทำเองหมด พอทำเองหมดมันคุ้มที่จะทำ นะ
อืม
เครื่องดื่มก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง ที่เราทำเอง นะคราวนี้พอเราไปบังคับว่า ทำเองไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
นะ มันก็กลับไป disrupt วิถีชุมชนกันไปด้วย
ครับ
นะไอเนี้ยคราวนี้สิ่งเหล่านี้นี่นะ ผมคิดว่าคนที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เราก็เรียกร้องนะ นะชุมชนวิถีชีวิตของคนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของการท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
เราก็จะเอาประโยชน์จากชุมชน เราจะเอาประโยชน์จากซอฟต์พาวเวอร์ของเรา
อืม
จากพลังนุ่มต่างๆ
อืม อืม
แต่วิถีนโยบายเนี่ยของคนกำหนดไม่เข้าใจว่าวิถีชุมชนดำรงอยู่ได้อย่างไร
อืม อืม
แต่เขาไม่เข้าใจนะ
อืม
เพราะการไปทำลายตรงนี้มันเป็นทำลายวิถีชุมชนชนิดหนึ่งถ้าว่าไปนะ
ครับ
และที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะ ท่านเป็นคนที่ เข้าถึง เข้าใจ และพัฒนาชุมชน ผมคิดว่าท่านเนี่ยเป็นนักสังคมศาสตร์ที่เยี่ยมที่สุดแล้วที่สิ่งเหล่านี้นะ คราวนี้
ครับ
การที่ท่านสร้างเกษตรทฤษฎีใหม่ นะ เพื่อทำให้เห็นว่า รายได้ที่จำเป็นของมนุษย์เนี่ยนะ มันที่สำคัญกว่าเงินตราเนี่ยคือรายได้เป็นสิ่งของ เราเรียกเรียนอินคัม ระบบตลาดเนี่ยนะมันครอบหัวเราว่าถ้ารายได้ก็เป็นตัวเงิน
อืม
นะแต่จริงๆเนี่ยตัวเงินมันกินไปไม่ได้เงินมันเป็นเพียงสื่อกลางระหว่างคนกับสิ่งของเท่านั้นเอง
อืม อืม อืมอืม
ถ้าเรามีรายได้เป็นสิ่งของโดยตรงแล้วเนี่ย รายได้เป็นตัวเงินมีหรือไม่มีก็ไม่จำเป็นละ ดังนั้นเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยท่านจึงวางไว้ว่าทุกคนต้องมีน้ำต้องมีนามีปลามีหนอง มีสวนมีผักทุกอย่าง สวนผัก สวนคือสวนผลไม้นะ
อืม
คุณไว้ลองคิดดูนะ
อืม
ถ้าทุกคนเนี่ยทำตามพระราชบัญญัติไม่ใช่ทำตามพระดำริ
อืม
เราจะมีสวนผลไม้
อืม
แล้วแต่ละครัวเรือนจะกินไม่หมดครับ
ครับ
กินไม่หมดก็ทิ้งอีก
อืม
แต่ถ้าเราต่อยอด แปรผลไม้เนี่ย ให้มันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันมีลักษณะอย่างหนึ่ง ยิ่งเก็บยิ่งนานยิ่งดีไง
อืม
เก็บไว้เป็นผลไม้นะยิ่งนานยิ่งเน่าไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้น คนที่ต้องการบอกว่า เจริญรอยตามพระดำริ นะ ส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็ไม่เข้าใจตรงนี้
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพรบสุราก้าวหน้า นอกจากมันเปิดโอกาส ให้คนเนี่ยนะ มีรายได้ เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นการ ต่อยอด เกษตรทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อืม
9อย่างตรงไปตรงมาเลย
อืม อืม
และได้ประโยชน์ที่สุดด้วยนะ
อืมอืม
ทีนี้ จริงๆเนี่ยนะ ถามว่า เหตุผลอันใด นะ ถ้าถามว่าเหตุผลอันใด ที่นโยบายของรัฐไทย ไม่ส่งเสริม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของชุมชน ผมเคยเสนอมาหลายครั้งบอกว่า ในยุคทุนนิยมปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไม่คิดถึงระบบทุนนิยมแบ่งปันนะมันจะไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ความแตกต่างมันมากเหลือเกิน
อืม
นะ
อืม
ยิ่งเรามี robot เข้ามาทำงานแทนคนตกงานมากขึ้น robot ทำงานแทนมากขึ้นเนี่ยรายได้คนจะยิ่งไม่มี ยิ่งลดลง
อืม
รายได้คนยิ่งลดลงเนี่ยนะกำลังซื้อก็ยิ่งลด กำลังซื้อยิ่งลดเศรษฐกิจมหภาคมันจะไปไม่ได้
อืม
เพราะเศรษฐกิจมหภาคของเรานะครับ มันพึ่งการบริโภคของประชาชน 50%
ครับ
พึ่งการลงทุนแค่ 23% เอง
อืม
เราก็มองไม่เห็นเหรอ แต่ทำอย่างไรให้เงินในกระเป๋าของคนมันเพิ่มขึ้นเนี่ย เพื่อพยุงกำลังซื้อของชาติ
อืม
เพื่อทำให้ระบบทุนนิยมทั้งหมดเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้
อืม
ก็ไม่ได้มองโยงอย่างนี้
อืม
ถูกไหมดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะทำให้
อืม
คนพึ่งตัวเองได้นะ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยทางหนึ่งนะก็คือการทำให้ทุกคนเนี่ยนะ
อืม
สามารถมีตลาด
อืม
เหล้าชุมชน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชุมชน
อืม
ออกมาเป็นอุมาเป็นกระแช่เป็นสาโท
อืม
นะครับหรือเป็น
อืม
เบียร์สด
อืม
หรือแม้จะเป็นเหล้าขาว 28%
ครับ
นะ สิ่งเหล่านี้ผมอยู่มาแต่เด็กๆนะ
ครับ
ผมเป็นญาติพี่น้องผมเนี่ย ทำเหล้าแบบว่าดีกว่าเหล้าจากโรงงานเลยซ้ำไป อย่างที่นครศรีธรรมราชนะ
อืม
การแช่ข้าวเหนียวดำเนี่ยนะ
อืม
มาทำเหล้าเนี่ยโอ้โหมันเยี่ยมมาก
อืม อืม
มันเคยเป็นตำนานถึงขั้นว่า ขุนศึกยามาด้าที่ถูกเรือเทพอยู่นครเนี่ยเป็นคนดื่มเหล้าเก่งมากคอแข็งมากไปเจอเหล้านครเข้าเนี่ยมีเมาเลยครับ
อืม
อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ภูมิปัญญาเดิมเหล่านี้มันก็ค่อยๆหายไป
อืม ครับ ครับ
เราไปกีดกันชาวบ้านมากเกินไป
ครับ
ระบบเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะมันถึงเวลาต้องแบ่งปันผมก็เสนอว่า
อาจารย์
ถ้า อยากจะรักษาผลประโยชน์ของทุนไว้ทำเถอะทำได้
อืม
แล้วก็แบ่งกันว่า
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่ดีกรี ต่ำกว่า 10% นี่นะ
อืม
ให้ชาวบ้านก็ทำฟรีๆได้ไหม นะ
อืม
ทำกินเองได้แล้วก็ขายกันในชุมชนได้
อืม
งานนี้มีงานบวชหน้ามีงานแต่งงานมีงานเกี่ยวข้าว ก็ซื้อขายกันถูกๆก็กินกันเองได้
อืม
นะตอนนี้ก็ยืดหยุ่นลงมาว่าทำกินเอง
อืม
ทำกินเองนะ ให้ทำได้ แต่ว่ารายได้มันจะมาจากไหนนะครับในเมื่อตลาดเรายังเพิ่งเงินสดอยู่อะ
ครับ
แล้วคุณไม่แบ่งตลาดให้เขาบ้างเหรอ
อืม
ธรรมชาติเนี่ยผมยกอย่างว่าในทะเลนะ ในทะเลยังมีกฎหมายแบ่งว่าทะเลน้ำลึกเป็นธุรกิจใหญ่ๆทำไป ทะเลน้ำตื้นเอาไว้เรือก่อนแรกออกมาทำหากิน มันก็แบบเดียวกันนะครับ เอาละครับ ดีกรี ตั้งแต่ 10% ขึ้นไป นะเบียร์ก็เกิน 10% นะ เหล้าทุกชนิดที่ผลิตจากโรงงานเกิน 10% นั่นนะก็ธุรกิจก็ทำไป
อืม
ต่ำกว่า 10% เนี่ยให้ครูเรือก็ผิดได้ไหม
อืม
ถ้าทำอย่างนี้ได้นะ มันจะทำให้ชุมชนเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์จากผลไม้ต่างๆนะได้เต็มที่
อืม
ใช้ข้าวได้เต็มที่
อืม
ถูกไหม
อืม
นะภาษาเศรษฐศาสตร์ว่าเราส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ย fully utilization of resource
ครับ
รู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในมืออย่างเต็มที่ นะ
อืม
และ
อืม
เราอยู่ระบบเศรษฐกิจตลาด เศรษฐกิจตลาดมันจะช่วยทุกคน
อืม
ถ้าเราทำให้ทุกคนมีส่วนแบ่งตลาดคือมี market share
ครับ
เข้าถึงตลาดเฉยๆไม่พอครับ
ครับ
ต้องเขามี market share ด้วย
อาจารย์ครับ ครับแต่คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า
นะ การที่เขามี market share เนี่ยเขา มีอำนาจต่อรอง
ก็เคยมีความพยายามในการที่จะ
ทำให้เขามีเข้าถึงตลาดด้วยตัวเองแต่ก็พึ่งตลาดด้วยตัวเองนะ
ครับ
เขาจะมีรายได้เสริมมากขึ้น ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม
ที่จะส่งเสริมคนเหล่านี้ในญี่ปุ่นนี่นะไอ้พวกเหล้าพวกนี้มีเป็นหมื่นๆนะเป็นหมื่นๆยี่ห้ออ่ะ
อืม
ในเยอรมันเนี่ยก็เรียกว่า
อืม
เหล้า พวกไวน์พวกนั้นเขาเนี่ย3 ดีกรี5 ดีกรีเนี่ยคือมันดื่มมันเรียกว่าเด็กๆยังดื่มเลย3 ดีกรีนะ ก็ดื่มมันเป็นว่าเล่นเลย คือถ้าเราทำอย่างนั้นผมคิดว่า
อืม
มันจะช่วยให้เกษตรกร ภาคเกษตรของเราเนี่ยนะ มันเติบโตขึ้นมีรายได้มากขึ้น แล้วถ้าเรากลับไปดูภาคเศรษฐกิจมหภาคนะ เราพบว่า พลังบริโภคเนี่ยนะครับที่ตัว C consumption เนี่ยนะ พลังบริโภคเนี่ย มันสร้าง GDP ได้ 50% แต่ถามว่าพลังบริโภคนี้มาจากไหน
ครับ
คำตอบคือว่า 41% มาจากค่าจ้าง มาจากเงินเดือนค่าจ้างนะ 41% แต่ 37% เนี่ยมาจากอาชีพอิสระ อาชีพอิสระคืออะไรเกษตรกรเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
3-7% เนี่ยนะ มันมากกว่ากำลังซื้อจากภาคธุรกิจอีกนะ
อืม อืม
มากกว่าอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้ไอ้ 3-7% อาชีพอิสระนี้นะ เขามีกำลังซื้อมากขึ้นเนี่ย มันช่วยพยุงตลาดทุนนิยมทั้งหมดด้วยนะ
อืมครับ
นอกจากเสริมมาได้เกษตรกรแล้วเนี่ยมองในเศรษฐกิจมหภาคมันช่วยพยุงตลาดทุนนิยม
อืม อืม ครับ
เพราะระบบแบ่งปันตลาดเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจมหภาคก็โตได้
อาจารย์
เศรษฐกิจไมโครครัวเรือนก็ไปได้
อืม ครับ
ทำอะไรไม่คิดอ่ะ มันเพราะอะไร
อาจารย์
นะมันผมยังคิดว่า ยังไงก็ตามนะพรบสุราก้าวหน้า ถ้ามันเป็นจริงได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์มากกว่าโทษหลายเท่า
ครับ
ก็อาจจะบอกว่าเอ้ย เราไปส่งเสริมคนดื่มเหล้า
อืม
ถ้าเหล้าดีกรีต่ำเนี่ยนะ แค่ 3% 5% นี่นะ ยังไงยังไงมันไม่ค่อยเมาหรอกครับ งานบวชงานแต่งงานอะไรเนี่ยมันประหยัด
อืม
นะมันประหยัดและส่งเสริมชุมชน
อืม อืม
แล้วก็กลับไปหาชุมชนดั้งเดิมได้ว่า ตอนนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราเอา พระราชดำรินี่นะเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ มีนามีน้ำนะมีน้ำมีนามีปลามีหนองมีสวนมีผักตรงนี้นะ แล้วก็ทำเหล้าชุมชนได้ด้วยนะ ระบบชุมชนมันจะกลับมาใหม่เราจะมีการแลกแรงกันเอาแรงกันเกื้อกูลกัน
อืม
นะเราก็ใช้อาหารการกินที่เราผลิตเอง มาเลี้ยงกัน
ครับ
ลดการพึ่งพาตลาดลงเหมือนที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9บอกว่า เมื่อเราสู้ระบบในตลาดใหญ่ไม่ได้ เราก็ลดพึ่งพาตลาดใหญ่ซะ
อืม อืม
100 บาทที่เราจะจ่ายไปนี่นะ สัก 20 บาท
อืม
30 บาททำกินเองซะ ท่านดำรัสอย่างนั้นนะ
อืม อืม
คราวนี้ ไอ้วิธีอย่างเนี้ย มันทำให้ธุรกิจใหญ่ไม่พอใจไง เพราะมันทำให้ยอดขายของเขามีปัญหา
ครับ อ่า
มันจึงไม่มีใครเอาเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาทำให้เป็นจริง
อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การมีพระราชบัญญัติ เหล้า สุราก้าวหน้าหรือว่าเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยผมคิดว่า
อืม
นะมันไม่ใช่เรื่องของก้าวไกลครับ
อืม
ผมยังคิดว่า ก้าวไกลเสนอดีแล้วแต่ผมยังคิดว่ามันสอดคล้อง
อืม
กับ แนวคิด เกษตรทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9ครับ
ครับในแง่ของโทษบ้างเหรอครับอาจารย์เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เป็นสุราเป็นของมึนเมาอะนะครับอาจารย์คิดว่าควรจะต้องมี
ในแง่ของโทษก็มีอย่างเดียวครับ ศีลข้อ
ครับ
5สุราเมรยมะ คำถามของผมเนี่ยมีโทษไหมแน่นอน แต่คำถามผมเป็นไงครับ
อืม
การดื่มเหล้า5 ดีกรี 6 ดีกรีเนี่ย นะ กับการดื่มเบียร์เนี่ยนะ12 ดีกรีเนี่ยอันไหนจะเมากว่า
อ่ะเบียร์แน่นอนครับ
ในโรงงานตอนนี้นะครับ คนงานเนี่ยนะดื่มเบียร์วันละ5 กระป๋อง10 กระป๋องนะ
อืม
ถ้าเรามีกระแช่มาแทนแค่ 3% 5% นี่นะ
<laughs>
มันจะมองน้อยกว่าแม่ไม่ใช่มันผิดอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าระหว่างผิดมากกับผิดน้อยเนี่ยอันนั้นมันจะดีกว่าล่ะ
<laughs>
แล้ว
ครับ
คุณขายเบียร์ขายเหล้าจากโรงงานใหญ่เนี่ย
อืม
มันมีดีกรีของโรงงานไหนบ้างที่ต่ำกว่า 3% มันมีดีกรีของโรงงานไหนต่ำกว่า
ครับ
5% มันมีไหม
อืม
มันมี10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นน่ะ
ครับ
ถูกป่ะ แต่เหล้าชาวบ้านเนี่ยท่านบอกว่าถ้าคุณผิดต่ำกว่า
อืม
10% ก็ผิดไปเลย ถูกไหมเกิน 10ก็โรงงานก็ผิดไป
อืม อืมอืม
มันก็แบ่งตลาดอย่างเงี้ยครับ เราเลือกเศรษฐกิจแบ่งปันไง
ครับ อืม
ทำไมไม่ทำอ่ะ
อืมครับ
โทษมีแน่นอนถ้าเราคิดตามหลักศาสนาผมเป็นชาวพุทธ ผมก็รู้แต่ผมเป็นคนไม่กินเหล้านะ
อือฮึ
แต่ผมคิดว่า ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ครับ
มันมากกว่าโทษไง มันมากกว่าโทษ
อืมครับ
นะ
ได้ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วคิดว่าอะไรจะเป็นตัวขวางไม่ให้พรบนี้ผ่านครับ
ก็นี่ไงคำถาม
อืม
คำถามมันอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงห้ามเพราะอะไร ผมยังไม่เข้าใจในเหตุผลเขาไม่เคยอธิบายเหตุผลเพราะอะไรแต่ห้ามไว้ก่อน
อืม อืม
มันส่งเสริมคนดื่มเหล้าเนี่ยเหรอถามว่า ยอดขายเหล้าดีกรีสูงเนี่ยที่มันระบาดหนักขึ้นทุกวันเนี่ยนะ
อืม
ถ้าคุณทดแทนด้วยเหล้าดีกรีต่ำมันจะดีกว่าในเนเธอร์แลนด์นะครับผมไปทำวิจัยนะ
อืม
เวลาเขาสู้กับเรื่องโรคเอดส์เขาทำยังไงรู้ไหม นะ เขา ให้ โบสถ์ เป็นคน แจกยาเสพติด
อืม
ตลกไหม
อืมอืม
ถามว่าเพราะอะไรโบสถ์เขาใช้เบอร์ครับ ใครติดยาก็มีเบอร์เขาก็ไม่ใช้ชื่อ
อืม
แล้ว
อืม
โบสถ์ นะคนติดยาเสพติดเนี่ย มันไม่มีตังค์พอนะมันใช้เข็มซ้ำๆไง
อืม
พอใช้เข็มแล้วก็ติดเอดส์กันง่ายไง
อืม
ก็ติดโรคกันง่ายถูกไหมก็โบสถ์ก็จัดการแทนเปลี่ยนเข็ม
ครับ อืม
นำมารับแล้วเขาก็ลดนะลดดีกรี
ครับ
ลดดีกรียาเสพติดลงนะนี่การสู้กับยาเสพติดการสู้โรคเอดส์ของเขานะ ลดดีเขาลดดีกรีลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ จนเบาบางเหลือแต่น้ำนะ1
อืม
ปีผ่านไปเหลือแต่น้ำอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขาใช้วิธีนี้ไงทำนองเดียวกันเนี่ย
ครับ
การที่คุณปล่อยให้โรงงานใหญ่ๆผลิตเหล้าดีกรีสูงมาตีตลาดตลอดเวลา
ครับ อืม
กับเราเอาเหล้าดีกรีต่ำแบ่งตลาดออกมาเนี่ยไปสู้กับมันนี่นะอันไหนจะดีกว่าล่ะ
อืม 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 ครับ
ได้ประโยชน์สองทางด้วย
ครับ
นะ
อืม
ส่งเสริมให้คนลดดีกรีลง
อืม
และเป็นรายได้ชาวบ้าน สร้างวิถีชุมชนขึ้นมาใหม่
ครับ อืม ดีครับ
นี่ไง
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับสำหรับมุมมองนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพรบนี้จะมีอะไรเป็นอุปสรรคบ้างหรือเปล่านะครับ
ครับ ผมก็ขอให้กำลังใจให้มันสำเร็จครับ
วันนี้ ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรณรงค์เพชรประเสริฐคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ